สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้บริการแล้วก็เพื่อนเพื่อนคณาจารย์นะครับแล้วก็นักเรียนทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีนะคะต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะท่านอาจารย์ขุนอินนะคะซึ่ง เป็นแขกสำหรับเรานะคะทุกๆครั้งเลยนะคะ แล้ว
รู้สึกว่าจะเป็นครั้งที่ ครั้งที่สอง
ครั้งที่สองใช่ไหมคะแต่ว่า
ก็เคยเป็นกิจกรรมอื่น
เรา ค่ะประทับใจมากนะคะเดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยวขออนุญาตแลกไมค์กับท่านได้ไหมคะรู้สึก
ครับ ทำไมต้องแรกเลย
ไม่ค่ะหนูคิดว่ามันจะดังกว่า
อ๋อ
ค่ะ ค่ะวันนี้นะคะก็ท่านอาจารย์ขุนอินนะคะก็ให้เกียรติมาเป็นแขกพิเศษสำหรับเรานะคะเป็นไฮไลท์เลยนะคะ
ครับก็จริงๆแล้วก็ต้องบอกว่ามันมี มีความผูกพันมีแบบเป็น เป็นความผูกพันระหว่างผมกับ อาจารย์ไทยที่สอนดนตรีไทยจริงๆแกก็เป็นลูกศิษย์ผม
ค่ะ
คืออยู่กันมาตั้งแต่ป ห้า
ค่ะ ยาวมาก
คืออยู่กับผมอยู่ที่บ้านเลยแบบตั้งแต่ป ห้าชั้นประถมห้าคือตัวคืออาจารย์ไทยเนี่ยเขาไม่ใช่เด็กชุดนี้นะ ก็อยู่กระทั่งแกไปเรียน จบวิทยาลัยนาฏศิลป์แล้วก็ ไปมีครอบครัว แล้วก็มาสอนที่โรงเรียนนี้แต่ก็ยังไปมาหาสู่กันตลอดมีอะไรก็จะปรึกษากัน แนะนำกันควรทำอะไรไงกับเด็กคือให้ให้คำปรึกษาตลอดแล้วเขาก็เป็นคนที่ ต้องบอกว่าเป็นคนที่ อาจจะไม่ได้เก่งในเรื่องมีฝีไม้ลายมือแต่ว่าเป็นอาจารย์ที่มี
ไอเดียความคิด
ใช่เป็นเป็นคนที่มีไอเดีย
ค่ะ
รู้จักคำว่า ครีเอทีฟ
ค่ะ
การจัดการที่ดี กับ เด็กๆจริงๆก็บอกว่าการ สอนเด็กพวกเนี้ย มันไม่ใช่เรื่องง่าย
ค่ะ
ผมยืนยันเลยเพราะว่าผมเป็นครูมาก่อน ผมเป็นครูมัธยม สอนเด็กไม่เป็นเลยยากมากแต่มัธยมก็จะโตกว่า เด็กประถม
ค่ะ
ยิ่งเล็กมันก็ยิ่งยาก นะครับเหมือนจับปูใส่กระด้ง ผมที่บอกว่าผมค่อนข้างจะ นิยมชมชอบครูที่เป็นระดับชั้นประถม
ค่ะต้องขอบพระคุณมากค่ะ
มากกว่ามัธยม เพราะว่าประถมเนี่ยพอหัดแล้วปุ๊บเนี่ยจบปุ๊บเราให้รู้ได้เลยเด็กชุดเนี่ยจะต้องไปเป็นกำลังสำคัญให้โรงเรียนอื่นในระดับมัธยม
ค่ะ
ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
มัธยมก็ปั้นต่อไปหกปีพอเก่งอะไรอย่างนี้ปุ๊บก็จะไปอยู่ระดับ มหาวิทยาลัยสรุปเลยครูมหาวิทยาลัยสบายที่สุด ลำบากที่สุดก็คือครูประถม
ค่ะซึ่งจะสังเกตได้นะคะตอนนี้เด็กๆของเราความสนใจเขาจะสั้นนะคะ
ครับ
เด็กๆก็จะคุยกันเห็นอะไรสิ่งแปลกๆใหม่เขาก็จะ ตื่นเต้นนะคะก็จะคุย
ใช่ครับ แล้วก็
อันนี้คือความสนใจของเขาใช่ไหมคะ
คือมันมันเห็นที่เขาเป็นเด็กน่ารักนะครับแต่ว่าลองไปอยู่แล้วจับมาทำกิจกรรมอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วมันยาก
ค่ะ ค่ะ
มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับ แล้วก็ยุ่ง จะยากมากสำหรับครูผู้สอน
ซึ่งตอนนี้นะคะโรงเรียนของเราก็นำขลุ่ยมาเป็นอัตลักษณ์ของโรงเรียนค่ะ
ครับผมติดตามผลงาน
ค่ะ
เห็นนะครับยิงไปกันเต็มเต็มเต็มรางนะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ถือว่าเก่งมากถ้าเอาเข้าจริงแล้วผมสอนไม่ได้แบบนี้เลย
ต้องชื่นชมคุณครูชัยด้วยค่ะอดทนมากนะคะซึ่งเด็กเล็กๆของเราป
ใช่
หนึ่งต้องเริ่มจับขลุ่ยบางคนยังไม่รู้เลยค่ะว่าโดเรมีคืออะไรค่ะ
ใช่ ใช่ครับทีนี้ผมจะบอกไว้อย่างว่าตอนที่หมายผมเป็นเป็นเป็นอาจารย์นะครับผมมันเป็นเป็นอาจารย์หรือว่าโรงเรียน ใหญ่โตเล็กโรงเรียนวัดห้วยจระเข้ แต่พอมีผลงานปุ๊บเนี่ย โรงเรียนใหญ่ๆจะมาตลอด อ่าเดี๋ยว มาอยู่โรงเรียนนี้ไหม บางโรงเรียนที่เอาใบมาให้เซ็นย้ายเลยนะ ให้ผมเซ็นย้ายเลย ผมไม่เซ็นไปผมอยากอยู่ที่นี่
ค่ะ
อะไรอย่างนั้นผมก็เลยบอกว่าทีนี้ถ้าที่นี่มีผลงานก็ต้องระวัง ระวัง เป็นเรื่องปกติเดี๋ยวจะมีที่อื่นมา จีบ มาอยู่ที่นี่ไหมมาอยู่ที่นั่นไหมแต่นี่ก็เรื่องของอนาคตต้องต้องดูนะครับมันเป็นอย่างนี้จริงๆผมรับประกันได้เลยว่าเป็น
ค่ะ
ถ้ามีผลงานปุ๊บเดี๋ยวโรงเรียนนี้จะมาชวน มานี่ไหมมานี่ไหมแล้วก็มันก็อยู่ที่ว่าอาจารย์ที่สอนนะนะเขามีความผูกพันกับ
ค่ะ
ที่นั่นที่เขาสอนอยู่ยังไงถ้าเขามีผูกพันเยอะเขาก็จะ ไม่สน สอนโรงเรียนเดียวยี่สิบปี
ยี่สิบปีเลยนะคะ
ครับ ถึงเวลาปุ๊บผมออกเลย ไม่โยกไม่ย้ายไปไหนผมถือว่าผม ผูกพันทีเดียวที่เป็นให้อาจารย์ครูเป็นตรงนั้นไม่เป็นเป็นถือคือคือไม่เป็นเลยที่ไหนผมก็ไม่เอา
อ๋ออันนี้เป็น เหตุการณ์หรือว่าเรื่อง
ครับเป็นประสบการณ์
ที่ ค่ะค่ะเป็นเหตุการณ์ในชีวิตของท่านขุนอินนะคะที่นำมาแบ่งปันกับพวกเรานะคะ
ครับ ใช่ครับเป็นการชีวิตครู ประสบการณ์ที่ผมในฐานะครูดนตรีอ่ะผมเจออะไรแล้วมีอะไรบ้างคือบอกให้ฟังก่อนว่าเดี๋ยวมันต้องเป็นอย่างนี้จริง
ค่ะ ซึ่งความผูกพันของอาจารย์จากที่มีต่อคุณครูชัยนะคะก็ส่งผล
ครับ ครับ
มาให้กับเด็กๆโรงเรียนวัดบางกะทุนนอกนะคะ
ใช่ครับ
ซึ่ง เราประทับใจมากค่ะที่เด็กๆของเราได้มีโอกาสได้รับประสบการณ์ตรงนะคะ
แล้วก็ ผมคิดว่าอีกหลายหลายหลายคนเนี่ย
ค่ะ มีแววไหมคะ
อาจอาจจะมีแววมีแววอาจจะได้ร่วมกับผมเป็นครั้งสุดท้ายแล้วด้วย
อืม ทำไมนะคะเด็กก็
เพราะผมเคยเจอบางคนเนี่ยอย่างที่ผมชอบก็คือ
อ๋อค่ะ
อายมีกองแขกอ่ะ
ค่ะ
ตีตีกลองเนี่ย ยึดมือยันป หกแล้ว
ค่ะ
แสดงว่าถ้าปีปีไหนมาอีกผมไม่เจอ ไม่เจอแล้ว
ค่ะ
น่าเสียดายนะแต่ว่าอะไรก็แล้วแต่คือมันเป็นวิถีของเขาที่เขาต้องเดินต่อไป
ค่ะ แต่อย่างน้อยเด็กของเราก็ได้ประสบการณ์ถึงแม้จะ
ใช่ครับ
เป็นปีหรือสองปีหรือ